โรงเรียนบ้านแพร้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลท่าหมอไทร อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โรงเรียนบ้านแพร้ว ร่วมกับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า ขับเคลื่อนโครงการอาหารชุมชนในโรงเรียนต้นแบบ เพื่อน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อส่งเสริมการปลูกผักที่มีคุณภาพและปลอดภัย ในการนำไปใช้ประกอบอาหาร ทำให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นก่อนเตรียมการ ได้มีการประชุมปรึกษาหารือ และศึกษาข้อมูลรายละเอียดของโครงการ โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และชุมชน ขั้นการเตรียมการ ได้ลงพื้นที่สำรวจ แปลงเกษตร พื้นที่เลี้ยงสัตว์ และบ่อเลี้ยงปลา ที่โรงเรียนมีอยู่ ก่อนทำการปรับปรุงพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินโครงการต่อไป ขั้นการปฏิบัติ ได้ทำการปรับปรุงพื้นที่ ทั้งแปลงเกษตร พื้นที่เลี้ยงสัตว์ และบ่อเลี้ยงปลา ของโรงเรียนให้เป็นสัดส่วน และเหมาะแก่การสร้างผลผลิต เพื่อนำมาใช้เป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ขั้นการขยายผล ได้ขยายผลโครงการอาหารชุมชนในโรงเรียนต้นแบบ โดยการนำผลิตผลทางการเกษตรที่ได้มาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ซึ่งมีรายการอาหารที่หลากหลาย และนักเรียนได้รับสารอาหารตามหลักโภชนาการ จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและองค์กรภายนอก ขั้นสรุปผล จากการขับเคลื่อนโครงการอาหารชุมชนในโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนบ้านแพร้ว ร่วมกับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า ภายใต้การยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินงาน ซึ่งได้สร้างความรู้ด้านการเกษตรให้กับนักเรียนในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับนักเรียน อีกทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น